อร่อยมากร่องพี่น้องเอ้ย ผักเพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าเนาะ เขาเผาเขาเผา ถั่วพูขนุนอ่อนนะคะขนุนสดสดนะคะขนุนอ่อนสดนะคะแล้วก็มีเพกาเขาเผามาแล้วนะคะเนาะ เพกาเขาเผามาแล้ว แจ่วแจ่วแมงดาแจ่วแมงดา น้ำ เข้ากันเข้ากันพี่น้องเลย ถั่วพู ขนุนอ่อนนะคะขนุนสดสดนะคะขนุนอ่อนสดนะคะแล้วก็มีเพกาเขาเผามาแล้วนะคะเนาะ เพกาเขาเผามาแล้ว สวัสดีค่ะมากินข้าวกับตูนเด้อวันนี้มี อ่า วันนี้มีลาบปลาดุกค่ะลาบปลาดุก มี บางทีเขาเรียกว่าพริกแมงดาแหละน้ำพริกแมงดาเนาะเขาเรียกแจ่วแมงดา มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้ๆมาตอนนี้ยังทัน ผักเพกา ผักเพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าเนาะ เขาเผาเขาเผา ผักเพกาค่ะผักเพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าเนาะโคราชเรียกว่าเพกา ตูนอยากกินน้ำพริกกับไข่เป็ดไข่เป็ดต้ม ไข่เป็ดต้มนะคะ ผักเพกา หน่อไม้ค่ะ ไข่เป็ดต้มผักลิ้นฟ้าเนาะ หน่อไม้ต้มค่ะ กลุ่มดอง พี่น้องแถวบ้านพี่น้องมีไหมเนาะอันนี้โคราชเขาเรียกว่ากลุ่มดองเนาะผักกลุ่มดอง ผักกลุ่มดองดองอ่าดองน้ำซาวเข่านะคะดองน้ำซาวเข่า กินกับแจ่ว สวัสดีค่ะมากินข้าวกับตูนเด้อวันนี้มี อ่า วันนี้มีลาบปลาดุกค่ะลาบปลาดุก มีผักลิ้นฟ้าเนาะ หน่อไม้ต้มค่ะ
ต้มแล้ว
คำใหญ่ไปไหม <laughs> จะกินมือก็เกรงใจ
ต้มแล้ว
เข้ากันเข้ากันพี่น้องเลย แจ่วแมงดา มี ไข่เป็ดต้มค่ะกลุ่มดองผักสลิดต้ม หน่อไม้ต้ม ต้มค่ะไข่เป็ดต้ม เข้ากันเข้ากันพี่น้องเลย ผักเพกา ผักเพกา ผักเพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าเนาะ เขาเผาเขาเผา แจ่วแมงดากับไข่เป็ดต้ม ไข่เป็ดต้ม อร่อยมอร่องพี่น้องเอ้ย พริกแมงดาเนี่ยน้ำพริกแมงดาเนาะเขาเรียกแจ่วแมงดา มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้ๆมาตอนนี้ยังทัน สวัสดีค่ะมากินข้าวกับตูนเด้อวันนี้มี อ่า วันนี้มีลาบปลาดุกค่ะลาบปลาดุก มีพริกแมงดาเนี่ยน้ำพริกแมงดาเนาะเขาเรียกแจ่วแมงดา มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้ๆมาตอนนี้ยังทัน
ตูมแล้ว
เข่านะคะดองน้ำซาวเข่า กินกับแจ่ว ผักเพกาค่ะผักเพกาหรือว่าผักดินฟ้าเนาะโคราชเรียกว่าเพกา เข่านะคะดองน้ำซาวเข่า กินกับแจ่ว
ตูมแล้ว
ผักเพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าเนาะ เขาเผาเขาเผา อีกคำหนึ่งค่ะ ไข่เป็ดต้ม แจ่วแมงดา เผานะคะดองน้ำซาวเข่า กินกับแจ่ว แจ่วแจ่วแมงดาแจ่วแมงดา น้ำ แจ่วแจ่วแมงดาแจ่วแมงดา น้ำ บางที่เขาเรียกว่า สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับตูนเด้อวันนี้มี อ่า วันนี้มีลาบปลาดุกค่ะลาบปลาดุก มีพริกแมงดาเนี่ยน้ำพริกแมงดาเนาะเขาเรียกแจ่วแมงดา มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้ๆมาตอนนี้ยังทัน กลุ่มดอง พี่น้องแถวบ้านพี่น้องมีไหมเนาะอันนี้โคราชเขาเรียกว่า